สวัสดีค่ะทุกๆคนกาทักทายเจอกันจ้าวันอาทิตย์กับบ่มีหยังอีกค่ะมื้อนี้มาทักทายในรูปแบบของการเฮ็ดอาหารเนาะจ้ะเนาะพี่นุ่นก็คิดฮอด FC ทุกคนนะคะก็บ่อยากให้มันทิ้งช่วงไปเนาะค่ะ ตอนนี้พี่นุ่นกำลังต้มมันฝรั่งให้ พ่อใหญ่พี่นุ่นนะจ๊ะ ต้มมันฝรั่งกับถั่วให้เล่า พี่นุ่นก็ได้อ่อมไก่จ้ะ อ่อมไก่เมื่อวานนี่อ่อมไว้มัน คืออ่อมนี่อ่อมเทื่อนึงนี่ต้องกินได้2มื้อจ้ะพี่นุ่นจะเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่ามันสะดวกดีมันเก็บ ไว้กินนะ ได้อะจ้ะมันก็เฮ็ดครั้งเดียวนะจ้ะ คืออยากกินอ่อมไก่หุงข้าวร้อนๆซั้นดอกคือสิแซ่บซั้นดอก ก็ระหว่างรอ มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะมันใช้เวลาประมาณ20นาที พี่นุ่นจะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนเลยคือแบบเว้าแบบนี้ดีกว่าคือ ความสำเร็จนะจ๊ะพี่นุ่นเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนต้องการความสำเร็จในชีวิตนะจ๊ะแต่ว่าความสำเร็จ มันบ่มีผู้ใดจ้ะที่จะสำเร็จ ครั้งแรก คือเฮ็ดครั้งแรกแล้วสำเร็จนะจ๊ะ บ่มีดอกค่ะทุกคนต้องมีการ ลองผิดลองถูกเนาะค่ะเฮ็ดแล้วล้มเหลว คือความสำเร็จการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ พี่นุ่นอยากให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อ สิ่งที่เฮาลองทำแล้ว มันล้มเหลวเฮาก็ถือว่า มันเป็นบทเรียนของเฮาเป็นการสอน เฮาให้เฮาเก่งขึ้น ให้เฮาดีขึ้นให้เฮาได้ปรับปรุง บางคนเนาะค่ะเนาะคนรวยหรือว่าคนที่เขา ไปถึงจุดนั้น เขาล้มแล้วล้มอีกเด้ค่ะบ่มีผู้ใดค่ะที่เฮ็ดครั้งแรกแล้วสำเร็จเลยบ่มีจ้ะพี่นุ่นบอกได้เลยบ่มี อาจจะมีก็ได้แต่ว่าพี่นุ่นบ่รู้แต่ว่าส่วนมากที่ พี่นุ่นเข้าไปอ่านคนสำเร็จคนรวยเพิ่นเฮ็ด มันต้องมีการลองผิดลองถูกเรียนรู้ เราเฮาก็ต้องเรียนรู้ ความล้มเหลวนั่นนะคะ เอามาดัดแปลงเอามาปรับปรุง พื้นฐาน การสร้างพื้นฐานการสร้าง คือให้สำเร็จในอีกระดับหนึ่งต่อๆไปนะจ๊ะ ทุกความล้มเหลวเฮาต้องขอบคุณเด้ค่ะเพราะว่าเฮาได้เรียนรู้เด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเฮาถือว่า มีบุญคุณมีคุณค่ากับเฮาบ่ว่าจะเป็นการทำงาน ในอดีตหรือว่า เรื่องความรัก บางคนอาจจะเกิดความรักที่บ่สมหวังครอบครัวแตกแยก แล้วก็อาจจะเป็นการคบเพื่อน โดนเพื่อนโกงโดนเพื่อนหักหลัง หรือว่า มันหลายอย่างนะจ๊ะชีวิตของมนุษย์มันมีอิหยังเยอะแยะปัญหาจุกจิกมากมาย พี่นุ่นเชื่อว่าทุกคนคงจะเคยเจอมาเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ พี่นุ่นอยากให้ทุกคนนะคะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำหรือว่าทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอดีต ให้ขอบคุณแล้วก็ได้ให้เรียนรู้จากตรงนั้นนะคะมาพัฒนาในครั้งต่อไป แต่ว่าอดีตก็คืออดีตเนาะจ๊ะเนาะ เราแค่เก็บเอาตรงนั้นมาสอนเราบ่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับมัน ทุกคนต้องรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่เฮ็ดไปแล้วมันบ่ดี สิ่งนี้ที่มันเคยผ่านไปแล้วคือเราได้รู้อะค่ะ เราต้องรู้สึกแบบนั้น บ่แต่พี่นุ่นบ่อยากให้ทุกคนไปจมปลักกับอดีตนะ ไปคิดถึงเรื่องที่แย่ๆ เพราะว่าพวกความคิดลบๆน่ะค่ะ มันจะดึงเราอยู่ในอารมณ์ที่ตก เราสิบ่มีพลังค่ะ เราสิบ่มีพลัง มีกำลังใจที่จะเดินหน้าสู้ต่อไปในอนาคต ทุกการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือบทเรียน คือคุณค่าที่มอบให้เรา ให้เราได้เรียนรู้ ให้คิดแบบนี้จ้ะ มันจะเฮ็ดให้เราสบายใจ อย่างเช่น คนที่กำลังลงมือทำอิหยังบางอย่างเนาะค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ แก้ไข ปรับปรุง อย่าหยุด เราต้องเรียนรู้ไปจ้ะ แบบนี้อาจจะบ่แม่นเรา มันบ่แม่นตัวของเรา เราต้องลองไปหลายๆอย่างหลายๆสเต็ป มันต้องมีสักสิ่งสักอย่างที่เราเฮ็ดแล้วเรารู้สึกมีความสนุก มีความชอบ ลงตัว บ่ว่าจะเป็นการงานที่เรากำลังทำ บางงานเราอาจจะยังบ่ถูกใจ แต่ว่าเราก็ได้ขอบคุณเนาะค่ะที่เรายังมีงานทำอยู่ มันก็เฮ็ดให้เราได้เรียนรู้ มาเฮ็ดงานตรงนี้มันบ่เวิร์ก มันเมื่อย หรือว่าเงินมันน้อย แบบเนี้ยจ้ะ คือมันก็สอนให้เราได้รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้ งานนี้มันบ่เป็นงานที่ต้องการของเรานะคะ มันก็เฮ็ดให้เราได้เรียนรู้ได้สัมผัสตรงนั้น แบบเนี้ยจ้ะ เพราะฉะนั้นพี่นุ่นอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้คิดแบบนี้ทุกความสำเร็จบ่มีผู้ใดสำเร็จเฮ็ดแล้วสำเร็จครั้งแรกเลย ทุกคนมีการลองผิดลองถูก แต่ว่าอย่าหยุดฝันนะคะ ให้เฮ็ดต่อไป ให้ตั้งเป้าหมายต่อไป อยากมีหยังให้คิดให้ฝัน และที่สำคัญความคิดของเราอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่จะดึงดูดเราไปเจอเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดี ความคิดเท่านั้นจ้ะ ถ้าเราคิดบวกเราก็จะดึงดูดแต่คนดีๆ คนคิดบวก คนนำสิ่งดีๆเข้ามาหาเราเหตุการณ์ดีๆเข้ามาหาเราแต่ว่าถ้าเราไปคิดในทางลบเราก็จะดึงดูดสิ่งบ่ดีเข้ามาหาเราคนบ่ดีเข้ามาหาเราเหตุการณ์บ่ดีเข้ามาหาเราทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาจากความคิดของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ความคิดล้วนๆเลยจ้ะ เพราะฉะนั้น พี่นุ่นอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองสำรวจความคิดของตัวเอง ถ้าเราบ่ประสบความสำเร็จนี่เป็นเพราะเราล้มเลิก หรือว่าเป็นเพราะเราถอยเราบ่สู้ มันอยู่ที่ความคิดนั่นเอง ให้จำไว้อย่างเดียวว่า ทุกความสำเร็จมันบ่ได้สำเร็จครั้งแรกแล้วสำเร็จ มันมีการทดลองแล้วทดลองอีกล้มแล้วล้มอีก ได้มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะสองหัวแต่หัวใหญ่พี่น้องก็สิต้มถั่วให้เลาจ้ะกินแบบนี้จ้ะมันจั่งสิบ่อ้วนนี่ล่ะค่ะของคุณสามีเพิ่นได้แนวนี้ พี่นุ่นก็สิได้อ่อมจ้ะอ่อมไก่ซดร้อนๆกินกับข้าวเหนียวแซ่บ
นี่แหละค่ะพี่น้องข้าวแลงมื้อนี้วันอาทิตย์ พี่นุ่นก็มาทักทาย FC ทุกคนนะคะคิดฮอดทุกคนค่ะ ต้องได้เฮ็ดคลิปบ่เฮ็ดบ่ได้จ้ะ <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดเท่าเฮาที่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะอย่าไปซีเรียสเฮ็ดหยังก็ได้ขอให้เฮ็ดให้มีความสุข จิตใจเบิกบานมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้า พี่นุ่นก็สิกินข้าวตอนนี้ก็จั่งใดก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมาดปรารถนาเด้อจ้ะกินข้าวกันมื้อนี้ก็มีนั่งกินเบิ่งดอกไม้งามๆไปเนาะจ้ะแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์ไปนำมีความสุขกะโดชีวิตนี่ โอเคเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าคิดฮอดทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า เลิฟๆ